สวัสดีครับ ผมก้องนะครับผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้เราอยู่กับรถ DBL XLT นะฮะมารีวิวให้ดูเป็น DBL XLT สีน้ำเงินคันนี้เลย คันที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็น DBL XLT นะฮะเป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้นะฮะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่งโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน บาท จ่ายจบครบเซตได้หน้าตาแบบไหนเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับคันนี้เลยครับ ข้างหน้านะฮะเป็นกระจังหน้าตัว Ford FORD ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Ford FORD แบบ สาม มิติ นูนออกมาเลยสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะพร้อมกับกระจังหน้าแบบตะแกรงซึ่งตอนนี้กำลังฮอตฮิตที่สุดเลยนะฮะตะแกรงตัวนี้ก็เป็นขอบกระจังเดิมนะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงเข้าไป ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะฮะจะเอาสีไหนตอนนี้ลูกค้าของคุณอ้อมจะมารับรถวันพรุ่งนี้ที่โชว์รูมก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับข้างล่างเนี่ยเห็นดำๆตัวนี้เนี่ยคือไม่ใช่สีเดิมที่มาจากโรงงาน เป็นตัวครอบที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับใส่เพิ่มเข้าไปทั้งชิ้นเลยตัวนี้เนี่ยครอบสีน้ำเงินเขาเนี่ยให้มันดูดำแล้วก็ดูดุขึ้นนะครับตัวนี้พอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็ดูดุขึ้นเลยทันทีนะครับตัวนี้ก็ฟรีให้นะครับตัวครอบไฟหน้าทั้งสองข้างนะฮะจากไฟหน้าเดิมเขาเป็นโปรเจคเตอร์สวยๆนะครับเราก็ครอบตัวนี้ให้มันดุขึ้นไปนะครับก็แถมให้ฟรีเหมือนกันนะครับตัวนี้สำหรับโปรโมชั่นนี้นะฮะสกู๊ปข้างหน้าเนี่ยก็เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยซึ่งสกู๊ปทรงเตี้ยตัวนี้ก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับก็ระดับเนี่ยคือติดเข้าไปเพื่อให้มีมิติขึ้นมาแล้วก็มีความดุดันแค่นั้นเองตัว ความสูงเนี่ยไม่ได้บดบังอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น เซตที่เรียกได้ว่าพื้นฐานเลยสำหรับคนที่กำลังมอง DBL XLT เกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาตัวท็อป เซตนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูข้างๆกันนะครับของแถมของเราเนี่ยมีหลายรายการนะครับทั้งหมดอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการใน สามหมื่นเก้าพัน บาทคือจ่ายจบแล้วนะครับมีซุ้มล้อ หก นิ้วด้วยนะฮะเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วหมุดเงินนะฮะความกว้างของ หก นิ้วเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นความกว้างระดับกลาง มันจะมีระดับที่เป็น สาม นิ้วครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างนิยมเหมือนกันนะฮะแล้วก็ หก นิ้วอันนี้คือนิยมสุดแล้วก็มีอีกแบบนึงคือ เก้า นิ้วคือระดับสูงประมาณนี้เลยก็มีใส่บ้างนะครับเป็นบางรุ่นนะครับมีลูกค้าชอบนะฮะมาดูตัวล้อแม็กครับล้อแม็กเนี่ยเราจัดให้เลยเป็นล้อแม็กออฟโรดนะครับขอบ สิบหก ยางฮันกุ๊กตัวนี้เป็น all terrain เป็นล้อแม็กยางที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งสภาพถนนที่ขรุขระและก็ทางเรียบนะครับตัวนี้ก็เป็นยาง all terrain สอง หก ห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะฮะลายนี้เขาเรียกว่าลายดอกไม้หรือว่าตัวแอสเซลนะครับความสูงระหว่างซุ้มล้อกับตัวนี้คือเป็นโช้คอัพระยะเดิมปีกนกระยะเดิมเราไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้หนุนไม่ได้จูนไม่ได้ปรับอะไรในช่วงล่างเปลี่ยนล้ออย่างเดียวนี่คือความสูงมาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ ครอบข้างๆนี้เราก็ครอบแก้มให้นะฮะเครื่อง สองจุดสอง นะครับเป็นเทอร์โบแปรผันพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าแล้วก็ระบบตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวหูกระจกตรงนี้เราไม่ต้องครอบแล้วนะครับเป็นตัวท็อปอยู่แล้วสำหรับตัว DBL XLT ตัวนี้จะดำมาอยู่แล้วนะครับข้างบนมาก็ใส่ราวหลังคาเพิ่มเข้าไปราวหลังคาตัวนี้ไม่ได้มาจากโรงงานเราก็แปะเพิ่มเข้าไปให้เพราะว่ารุ่น DBL XLT ไม่ได้มีราวหลังคาเหมือนตัว Wildtrak นะครับนะครับแล้วก็ ถัดลงมาก็เป็นเรื่องของกันสาดข้างตัวฟิล์มตัวนี้ก็เป็นความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างที่จะมืดเลยนะครับก็พี่อ้อมเขาชอบแบบความเป็นส่วนตัวแล้วกันนะฮะก็เตรียมแล้วนะฮะพร้อมแล้วที่จะรับรถในวันพรุ่งนี้นะครับนะเวลาเปิดประตูรถก็มีกันรอยเล็บให้ด้วยนะฮะทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังสี่บานเลยนะครับด้านข้างก็จะเห็นสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมด สี่สิบ กว่าแบบเลือกได้ฟรีอยากได้แบบไหนนะครับก็ใส่เข้าไปนะฮะบางคนก็ใส่เป็นชื่อตัวเองก็ได้หรือจะใส่เป็นชื่อครอบครัวหรือจะใส่ลายไหนผสมกันออกแบบได้หมดเลยนะครับนี่เราจัดให้นะครับซุ้มล้อข้างหลังก็สวยงามหกนิ้วนะครับอ่ะมาดูบนข้างบนกระบะนะครับตัวนี้เนี่ยคือ roll bar ของ Outlander นะฮะ roll bar Outlander ตัวนี้เป็นทรงเต็มขอบครับเขาเรียกว่า roll bar แขนยาวเต็มขอบมันจะมีอีกแบบนึงนั่นก็คือทรง A ซึ่งตัวนี้ก็จะตัดหายไปแล้วก็จะกลายเป็นตัว A นะครับก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้เลือกเป็นตัวเต็มขอบนะฮะมาข้างหลังเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นกันชนท้ายที่เป็นทรงเดิมมาจากโรงงานนี่คือกันชนท้ายทรงห้างนะฮะเวลาเรามองข้างหลังเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งสี่จุดเซ็นเซอร์สี่จุดเนี่ยก็เอาไว้วัดระยะการถอยนะฮะแล้วก็ร้องเตือนเวลาเกิดว่ามีสิ่งกีดขวางอาจจะเกิดการเฉี่ยวการชนได้ก็จัด ตัวนี้เข้ามาได้นะครับก็ช่วยป้องกันนะครับช่วยป้องกันและเตือนด้วย ตัว DBL XLT เนี่ยเดิมทีเขาไม่ได้มีกล้องมองหลังติดตัวรถมานะครับไม่ได้มีถ้าเป็น Wildtrak เนี่ยเขาจะซ่อนอยู่ตรงใต้โลโก้แต่ตัวนี้ไม่มีนะฮะเราก็ติดเพิ่มให้ลูกค้าก็คือเอามาใส่ไว้ข้างล่างตรงนี้ให้เวลาถอยหลังเนี่ย นะฮะเกิดเซ็นเซอร์มันร้องเอ๊ะมันร้องอะไรเราก็สามารถมองจากกล้องข้างหลังได้นี่นะฮะใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็ถือว่าปลอดภัยด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ข้างหลังให้เราด้วยนะครับว่ามีอะไรยังไงมาข้างหลังบ้างตัวนี้สบายนะครับสบายใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ก็ใส่ครอบมือจับเข้าไปครอบมือจับเข้าไปเพื่อป้องกัน รอยขีดข่วนเวลาเราเปิดนะครับนะหลังๆมาลูกค้าก็ไม่ค่อยได้ใช้งานกระบะกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นตัวสี่ประตูอยู่แล้วนะฮะถ้าหากว่าเป็นรถใช้งานบ่อยเนี่ยก็จะเป็นรถแคปซะส่วนใหญ่นะครับก็ ใส่ของพวกนี้เข้าไปเพื่อเอาไว้ผูกรัดมัดตึงใส่ของใหญ่ๆที่จะเกินหัวเก๋งก็สามารถมัดผูกได้จะได้ไม่ไปโดนกระทบกับตัวห้องโดยสารนะครับตัวหัวเก๋งนะฮะ ฝาถังน้ำมันของตัว DBL ทุกรุ่นนะฮะสี่ประตูทุกรุ่น Ford Ranger ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของคนขับ นั่นก็คืออยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่คนขับนั่งนะฮะหมายความว่ายังไงก็คือว่าตัวใหม่เนี่ยใช้ไฟฟ้าในการเปิดนะหมายถึงว่ากดปุ่มปลดล็อกรถปั๊บเนี่ยตัวนี้สามารถเปิดได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องไปดึงตัวระบบแมนนวลแล้วนะฮะที่สำคัญเนี่ยตัว Wildtrak ตัว DBL XLT นะฮะรวมถึงรถ Ranger ทุกรุ่นเนี่ยเป็นน้ำมันดีเซลเติม บี ยี่สิบ ได้ทุกรุ่น ลูกค้าเข้าไปปั๊มไหนก็ตามนะฮะที่เป็นดีเซลเนี่ยสามารถเติมได้ทุกชนิดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น บี สิบ บี เจ็ด บี ยี่สิบ เติมได้หมดนะครับนี่คือ สดโฉมใหม่นะของตัวโฉมใหม่เรานะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สเปคเครื่องยนต์เขาก็ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาวนหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันอีกสักนิดนึงนะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยที่เตรียมที่กำลังจะส่งมอบให้กับพี่อ้อมเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะกับโปรโมชั่นนี้นะครับแล้วก็ใครที่กำลังเล็งอยู่สนใจอยู่เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยเขาเป็นสีพิเศษนะครับ สีพิเศษก็คือรุ่นปกติเนี่ยเขาจะมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์แต่ว่า แต่ว่าตัวสี่ประตู XLT ที่เป็นตัวท็อปเท่านั้นเนี่ยที่จะมีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีเทานะครับซึ่งตัวปกติเขาจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันนะฮะว่าข้างในเนี่ยแต่งอะไรมาบ้างนะครับ ก็ข้างในตัวนี้เดิมๆ ทั้งหมดที่จะเห็นเนี่ยคือสิ่งที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูก่อนนะนี่เลย นี่คือภายในของตัว XLT นะฮะซึ่งหลายคนที่ดูมาหลายเทปแล้วก็จะเห็นบ่อยๆนะครับว่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะความหรูหราของตัวฟังก์ชันที่พวงมาลัยที่ว่าเต็มทั้งสองแบบนะครับมีทั้งควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยแล้วก็มีระบบล็อกความเร็วจำกัดความเร็ว limit ความเร็วนั่นเองนะครับส่วนตัวจอข้างกลางตรงกลางรถเนี่ยก็จะเป็นจอ แปด นิ้ว Sync สามของ Ford ครับแปด นิ้ว Sync สามของ Ford นะฮะเวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่คือของแท้ของ Ford หน้าตาแบบนี้ฮะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะที่สำคัญเนี่ยมีระบบโทรฉุกเฉินด้วยเกิดมีอุบัติเหตุหรือว่ารถเสียอะไรเงี้ยสามารถที่จะโทรเรียกรถฉุกเฉินกับรถบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปบริการถึงที่ได้ส่งพิกัดให้เราให้ด้วยนะครับต่อไปไปดูเรื่องของเกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับเกียร์ออโต้หก speed ก็มีระบบเพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือตัว traction control นะครับป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็ป้องกันรถลื่นไถลตัวนั้นนะฮะมีปุ่มอยู่ข้างๆนะส่วนตัวเกียร์ตัวนี้ก็เป็นทั้งเกียร์ออโต้หก speed ด้วยแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed ได้ด้วยนะฮะใครที่อยากจะขับสองระบบก็สามารถที่จะเลือกตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะสมเลยนะครับพรุ่งนี้พี่อ้อมก็มารับรถแล้วนะฮะตอน เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับอ่ะไปดูเบาะข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็ ความกว้างของตัวรถมิติภายในห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างและก็สะดวกสบายนะครับเพราะว่าตัว Ford Ranger เนี่ยออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและกว้างขวางเป็นรถสไตล์ฝรั่งนะครับเขาจะ มีโครงสร้างร่างกายที่ใหญ่อยู่แล้วเขาก็เลยสร้างรถที่ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนไทยเพราะสามารถนั่งได้หลายคนนั่งได้เยอะนะฮะเบาะตรงนี้ก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับนี่คือภายในข้างหลังนะครับของตัว DBL XLT นะครับ ใครที่กำลังดูอยู่แล้วก็สนใจนะครับเอ๊ะอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไม่ยากเลยนะฮะเรามีข้อมูลเตรียมไว้ให้ทุกท่านแล้วนะฮะใน inbox นะครับสามารถที่จะ inbox เข้ามาถามข้อมูลผมได้เลยหรือใครจะโทรมาเลยก็ได้นะฮะเบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า หก เก้า หก ศูนย์ หก นะฮะเป็นเบอร์ส่วนตัวสามารถโทรคุยกับก้องได้เลยส่วนใครที่ถนัดในการ add ไลน์ก็เอาเบอร์เมื่อกี้นะฮะไป add ไลน์ได้เลยหรือว่าจิ้มจากลิงก์ข้างบนหรือลิงก์ข้างล่างในคอมเมนต์ก็ได้ผมจะฝากลิงก์ไว้นะฮะ ขั้นตอนในการซื้อไม่ยากนะฮะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับเรารับเก็บเอกสารถึงบ้านและเอารถไปส่งได้ถึงบ้านเลยนะครับการจัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจนกว่าไฟแนนซ์จะผ่านนู่นเลยนะฮะเราถึงมาตัดสินใจเลือกสีเลือกรถเลือกของแต่งกันอีกทีหนึ่งถามว่าของแต่งทั้งหมดเนี่ยสามสิบ สามหมื่นเก้าพัน บาทกับ ยี่สิบห้า รายการเนี่ยของแต่งทั้งหมดเนี่ยจำเป็นต้องเอาหมดไหมก็ไม่บังคับนะครับอันไหนที่ลูกค้าไม่ชอบลูกค้าตัดออกก็คือได้เงินคืนไปถ้าหากว่าใส่อันไหนเพิ่มขึ้นมาอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบเล็กน้อยเราก็จัดการให้ฟรีไม่มีปัญหานะครับนะใครที่สนใจอย่าลืมนะฮะติดต่อเข้ามาแล้วก็โทรคุยกับก้องได้เลยนะครับ ที่นี่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์กับก้องนะครับผู้จัดการฝ่ายขายกับ DBL XLT คันสีน้ำเงินคันนี้หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนที่กำลังดูอยู่และหลายๆคนที่อยากจะได้ข้อมูลอย่าลืมติดต่อเข้ามาคุยกับผมโดยตรงได้เลยนะครับผม standby คุยกับทุกคนแน่นอนนะครับฝากคันนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะติดต่อคุยกันได้นะฮะจากลิงก์ข้างบนหรือลิงก์ข้างล่างก็ได้ฝากไว้ก่อนคันนี้ครับ DBL XLT เกียร์ออโต้นะครับสีน้ำเงินบ๊ายบายครับผม